พี่นี่คะพูดถึง
ครับ
การมารับรางวัลวันนี้มารับรางวัลด้วยเนาะใช่ไหมคะอัปเดตตัวเป็นยังไงบ้างคะให้พี่นี่สื่อมวลชนนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับจริงๆวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับผมแล้วก็ ฝากติดตามผลงานพวกเรา PROXIE ด้วยครับเร็วๆนี้กำลังจะปล่อยเพลงซิงเกิลล่าสุดแล้วครับผมชื่อเพลงว่าดีอยู่แล้วที่ต้องลา
ดีอยู่แล้วที่ต้องลา
เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นภาพแล้วก็เห็นอะไรที่แบบเป็นการโปรโมทของพวกเราแล้วใช่ครับบอกเลยว่าเพลงนี้แบบ
teaser
คุ้มค่าการรอคอยแน่นอนครับ
วันนี้เป็นรางวัลที่เท่าไหร่ละคะสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สำหรับปีนี้เหรอครับน่าจะ
ปีนี้เหรอ
อัน
แรกๆเลยปะ
อันแรกว่าปีนี้เรายัง
ยังไม่ได้มีงานรับรางวัล
ไม่ได้รางวัล
ยังไม่ได้มีงานรับรางวัล
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นรางวัลแรกครับของปีนี้เลยครับที่เรา PROXIE ได้ครับ
รางวัลแรกของปีนี้เลยใช่ไหมคะรู้สึกยัง
เปิดประเดิม
ใช่ครับ
ไงบ้างคะ
จริงๆก็ดีใจครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับรางวัลดีๆแบบนี้นะครับเราเองก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามจะส่งเสริมอุตสาหกรรม T-Pop ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผม
กระแสตอบรับสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างคะแต่ละงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่าน
โอ้แต่ละงานว่าไงบ้างน้องชาย
ครับก็จริงๆดีใจมากๆเลยครับที่ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 3 ของพวกเรา PROXIE ที่ทำงานมาแล้วครับแล้วก็มีการสนับสนุนที่ดีจากแฟนๆครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนที่คอยเอ็นดูและให้โอกาสพวกเรา PROXIE ครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับและดีใจมากๆแล้วก็จะตั้งใจพยายามผลิตผลงานดีๆต่อไปครับ
แล้วตกแฟนๆได้เยอะไหมคะสำหรับปีนี้ ในแต่ละครั้งที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตกได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมว่าต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่พยายามแบบถ่ายคลิปเราในแบบเป็นในรูปแบบของความหล่อบ้างความตลกบ้างเป็นมีมบ้างทำให้หลายๆคนก็รู้จักพวกเรา PROXIE มากขึ้นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ลูกค้าทุกท่านด้วยครับผมที่พยายามแบบว่า ให้พวกเราได้ออกอีเวนต์บ่อยๆแล้วก็มีลูกเล่นให้พวกเราเล่นแบบมากมายแบบว่าอย่างล่าสุดที่พวกเราแบบได้ใส่ชุดองุ่นก็ตามกลายเป็นว่าแบบมีชาวต่างชาติให้ความสนใจในระหว่างอีเวนต์แล้วก็ผู้คนก็พูดถึงกันมากขึ้นก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบเอ็นดูพวกเรา PROXIE พวกเรา PROXIE เองก็ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับผมอะไรที่ไม่ลำบากเราทำได้ทุกอย่างครับให้เราแต่งเป็นอะไรก็ได้ครับ
วันนี้มาในธีมอะไรกันคะ
เอาวันนี้มาให้ธีมอะไรครับ
แต่ละคน
เป็นไงครับน้องลีเป็นไงบ้าง
ธีมเท่ครับ
เฮ้ยหลังจากที่เราตลกมานานแล้วฮะ
วันนี้เราต้องขายหล่อแล้วครับผมเพราะว่าเป็นงานรับรางวัล
ถูกต้องครับ
จริงครับผม
ไม่ขายรอแล้วขายตลกแล้วนะคะวันนี้
พยายามจะหล่อให้ได้มากครับเพราะว่าในช่วงหลังๆคนเริ่มลืมแล้วครับเราพยายามแบบอยากให้หล่อบ้าง
ไม่น่านะแฟนๆยังให้การตอบรับอยู่นะเยอะด้วย
จริงเหรอครับได้ยินแบบนั้นก็อุ่นใจครับ
ชื่นใจครับชื่นใจ
ปีนี้เราจะมีผลงานหรือว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมกันอีกบ้างไหมคะ
โอ้ปีนี้แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เราเดี๋ยวนี้จะมีเป็นซิงเกิล
เร็วๆนี้เลย
comeback ของเรา PROXIE เวอร์ชัน6คนครับแล้วก็คิดว่าไม่นานเกินรอหลังจาก6คนน่าจะเป็นโปรเจกต์ VOC ที่น้องๆแบบว่าได้ทำการโปรโมทไป
นี่
ค่อนข้างส่วนหนึ่งแล้ว
มันจะพิเศษแตกต่างจากของเดิมยังไงบ้าง
ยังไง
VOC แตกต่างยังไง
ไหนวีโอซี
VOC ก็เป็น unit ที่แยกออกมาจาก PROXIE 3คนครับ มีวิกเตอร์อองลีโชกุนครับผมก็พวกเราทำงานร่วมกับทาง The Black Sea ครับผมซึ่งเราก็เคยร่วมกับ The Black Sea มาแล้วครับ ซึ่ ซึ่งเป็นเพลง Traffic ของเรา PROXIE สามารถเก็บไปฟังกันได้อยู่นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า VOC จะมีความต่างออกมาขึ้นจาก PROXIE ตรงที่ อาจจะเป็นสีสันที่หม่นลงประมาณนั้นก็ได้หรือภาพ
อาจจะมีความโตขึ้น
PROXIE จะเป็นแบบ 6สีสดใส
Monotone
แต่รอบนี้เราอาจจะมาแนวแบบ สีขาวดำมากขึ้น เพื่อมองเห็นภาพแบบ character ของ VOC มีความแฟชั่นมากขึ้น เท่ขึ้น
เท่ขึ้นแข็งแรงขึ้นไหมคะ
ก็ด้วยแต่ก็ไม่ ต้องรอดูครับ
พูดเยอะน้องโชกุนเริ่มจะหลุด spoil แล้วฮะ
แล้วแน่นอนก็ต้องมากับท่าเต้นเป็นมีมของเรา
อ่า
ในท่าเต้น VOC ครับ
VOC จะมีมีมไหม
VOC ไม่น่ามีมีมครับ
VOC ผมบอกเลยว่าเบื้อง
เฮ้ย VOC ขายตลกไหม
ไม่น่าเลย
ผมบอกเลยว่า VOC เบื้องหลังเนี่ยเขาบอกว่าเราจะไม่ตลกเลย
เออ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าทุกคนเล่นดนตรีได้หมดเลยใช่ไหมคะเราจะบอกได้ไหมคะว่าแต่ละคนเล่นดนตรีอะไรยังไงบ้างดนตรีไทย
ฉะนั้น แต่ละคนเล่นดนตรีอะไรบ้างน้องกรณ์
ผมเล่น ขิมก็ได้ครับขิม
วิกเตอร์เล่นอะไรฮะ
เล่นขลุ่ยครับ
ผมตีชิงครับ
ครับผมตีฉาบครับ
เฮ้ย
ไม่มีแล้ว
ผมผสมปูน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ฉาก
ไม่ใช่คนละฉาบ
อ่ะ
ผมอาจจะไม่รู้ครับ
สีซอ
สีซอ
สีซอให้
ผมไม่ฟังนะ
หนักใจแล้ว ไม่ส่งให้คนสุดท้ายเลยหนักใจแล้ว
แล้วโชกุนล่ะ
เครื่องดนตรีไทยอะไร
แกเล่นอะไร
คนฟังซอก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เป็น
อะไร
เพราะว่าเราเล่นเพราะใช่ไหม
มีคนตีแล้ว
มีคนเสีย
เราเล่นเพราะ
มีคนตีแล้ว
อ่ะเข้าเรื่องแบบดนตรีที่เราเล่นกันแต่ละคนนะคะแต่ละคนถนัดอะไรยังไงบ้างคะ
แต่ละคนถนัดอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นพวกเรา PROXIE ได้จับเครื่องดนตรีมาแล้วในบางคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเองแล้วก็บาง festival ครับก็แต่ละคนจะมีเครื่องที่ถนัดของตัวเองครับแล้วก็ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี้ยก็น่าจะเห็นภาพนั้นได้อีกทีหนึ่งอย่างแต่ละคนเล่นอะไรบ้างครับฝั่งโน้นโชกุนคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ด
กีตาร์ครับผม
ได้ครับ
กลองครับเบสครับ
กีตาร์สามครับกีตาร์สามคนนะครับวงนี้ เปิด Data ครับ
ฮะ
หมายถึงว่าผมเป็นคนกดคอมอ่ะ ก็
เห็นบอกว่าวันนี้เหมือนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเรา
ครับ
จากในวงของเราค่ะเน้นซอฟต์พาวเวอร์ยังไงบ้างคะกับธีมซอฟต์พาวเวอร์ของปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ ไทย
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นคำที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็คือความ unique ความ character อะไรบางอย่างของประเทศเราที่ต่างชาติเคยเห็นกันนะครับ มันก็อยู่ในทุกๆอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นดนตรีจะเป็นวัฒนธรรมเราเอง หรือการท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็พวกเราดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ย T-Pop ค่อนข้างเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เพลงที่เราทำเนี่ยแต่ละวงก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลยครับก็เชื่อว่าอะไรพวกนี้แหละ มันก็จะถูก recognize ในโดยต่างชาติครับแล้วก็จะทำให้ ทั้งประเทศของเราเองเนี่ยเรียกว่า ต่างชาติจะชอบมากขึ้น แล้วก็เห็นพวกเรามากขึ้นครับ
ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะขอบคุณออกมาแล้วก็ขอบคุณแฟนๆได้เลยนะคะ
เอาขอบคุณแล้วก่อนดีครับ
ครับผมขอบคุณ The Viral Hits ครับผมที่ เรียกว่าให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้มางานในวันนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลเป็นรางวัลแรกของปีนี้นะครับพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับในปีนี้ก็จะมีผลงานอีกเรื่อยๆครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของพวกเราค่ายของพวกเรานะครับแล้วก็แฟนๆ user ทุกๆคนจริงๆนะครับที่ให้พวกเรา PROXIE เนี่ยได้มีโอกาสทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้ครับผม
ใช่ครับก็อนาคตฝากติดตามผลงานพวกเรา PROXIE ต่อด้วยนะครับเรียกได้ว่าปีนี้พวกเรา PROXIE เองก็จะพยายามผลิตผลงานออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ฝากติดตาม Official พวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ PROXIE ทุกช่องทางเลยนะครับจะได้ไม่พลาดงานต่างๆ หรือว่าอีเวนต์สำคัญๆที่จะได้มาเจอพวกเรา PROXIE แบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ